Cover Dver.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้าวันจันทร์แบบนี้เจอกับพวกเราสี่คนในรายการ Cover D
ดีบ้า
ช่วงนี้มันมีอะไรน่ารักมุ้งมิงเยอะมาก
ครับ เจ๊ง
ละครก็น่ารักได้ดูกันบ้าง
เอ้ย
อ๋อที่ทาง ททบ5นำคุณค่าสู่สังคมไทยนะ
ละครเรื่องน่ารักใช่ป่ะ
ดูสิ
ละครเรื่องน่ารักนี่ไงพี่สาวเธอก็เล่น
เล่นพี่สาวของผมเล่นต้อง
ครับผมพี่แก้ม
เรา พี่แพตตี้
เดี๋ยว
หน้าเหมือนกันเป๊ะอะ
ช่วยนับพี่แก้มหน่อยนิดนึง
อ๋อพี่แก้มด้วยพี่แก้ม
พี่แก้มด้วย
พี่แก้มก็เล่นต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกระแสกำลังแรงเลยนะคะทั้งละครเองนะแล้วก็เพลงประกอบละครด้วย
ไอ้ยะ
อุ้ยก็ไม่รู้ว่าใครร้องก็ไม่รู้เลยไม่รู
เพลงประกอบละค รอ่ะ
เออ
แต่ดู MV ใครร้องไม่รู้หน้าตาดีดี
้
อุ้ยตายกล้าพูด
ไม่เน้น เขาขายหน้าตาอยู่แล้วเราขายหน้าตาอยู่แล้ว
ไข่หน้าตา ไข่หน้าตานี่คือชื่อเต็มชื่อเล่นๆไข่หน้า
ขอเสียงปรบมือให้ดิวเดอะสตาร์กิจครับ
ทำไมวะมันไม่ฮาเหรอ
พี่ยังถามอีกเหรอ รบกวนส่ง FNF มาบอกเขาทีครับผม
ส่งมาตอบคำถามเมื่อกี้นิดนึง
เออเพลงน่ารัก
อ่ะพูดเข้าเพลงดีกว่าเพลงนี้เนี่ยเขาก็แบบว่าดีนะเพราะน่ารักเอามาร้องกี่ทีก็ยังเพราะอยู่พี่ดิวเป็นไงมั่ง
อ่าฮะ ใช่เพลงนี้เป็นเพลงเก่าเป็นเพลงเก่าอย่างที่บอกไว้เป็นเพลงเก่าของคุณชัยรัตน์เทพเทียมเอามาร้องใหม่พี่ดาเคยร้องแล้วแต่เวอร์ชั่นนี้เนี่ยจะร้องพี่ร้องไปพี่นึกถึงภาพในละคร
ครับ
เป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าชายมีงานเต้นลงเต้นรำอาณาจักรอวสา
เออ
เนื้อเพลงก็จะเป็นแบบผู้ชายคนหนึ่งไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยากรักแต่ใจไม่กล้า
ด้วยความเป็นเพลงเก่าผมรู้เลยว่าทำไมเขาถึงเลือกพี่ดิวมาร้อง
เป็นการแอบรัก
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เขาต้องการให้คนหน้าเก่าๆมาร้อง แบบหน้าเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยมาร้องเพลงนี้ก็เลยหน้า
หน้าวินเทจ
ส่องกระจกแข่งกันมา
โอ้โห ฮะส่องกระจกแข่งด้วยอ่ะเอางี้พูดถึงความน่ารักหลายคนก็จะแบบว่าเอ๊ะ
เออ
มุมมองในความน่ารักของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
เป็นยังไง
อืม
อย่างพี่ดิวอย่างเงี้ยเวลาร้องเพลงน่ารักพี่ดิวนึกถึงอะไรอ่ะน่ารักของพี่ดิวนี่คือยังไง
น่ารักพี่นึกถึงงานเต้นรำแล้วก็นึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาใส่ชุดเจ้าหญิงอ่ะ
อ๋อ
ฮะแล้วเราก็ยิ้มให้เขาเรารู้สึกแบบเป็น feel ที่แบบว่ามันมีกลิ่นอายของความหอมตัวผู้หญิงคนนี้ด้วยอ่ะได้กลิ่นด้วย
อ๋อถ้าเปรียบความน่ารักของพี่ดิวก็คือเจ้าหญิงเจ้าหญิงเปรียบความน่ารักคือเจ้าหญิง
เจ้าหญิง เป็นคนแปลสารเก่งนะเนี่ย
แต่ต้องแปลสารคุยกับพี่ดิวต้องแปลสาร
ต้องแปลไทย
จริง
พี่ต้องพกประมวลในหัวตลอด
เป็นไทยอีกรอบหนึ่ง แปลไทยเป็นไทย
ๆต้องขยายความให้หน่อย
พี่กิ่งล่ะน่ารัก
ถ้ากิ่งนะกิ่งว่าความน่ารักมันจะเป็นอะไรที่มุ้งมิ้งกระจุ้งกระจิ้งนุ้งงิ้งกิ่งว่าความน่ารักเนี่ยมันเหมือนอึกระ
นี่ต้องแปลไหม
ไม่มันเหมือนกระต่ายเบ่งอึ
เดี๋ยว
เปรียบความน่ารักแบบกระต่ายเบ่งอึ
เฮ้ย
เธอเคยเห็นอึเธอ
เปรียบยังไงอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนให้ตั้ม acting
เคยเห็นอึกระต่ายไหม
หน้าเป็นกระต่ายก่อนเป็นกระต่ายเป็นกระต่ายเป็นกระต่ายสองนิ้วสองนิ้วเป็นกระต่าย
แล้วเบ่งอึ
เป็น
แล้วอึมันจะออกมาเงี้ย แล้วเม็ดมันไม่ท้องผูก
เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมครับ
ไม่ท้องผูก
เดี๋ยว บางทีตอนนี้คุณผู้ชมก็นั่งกินข้าวเช้ากันอยู่นะเราก็ไม่อยากเห็นภาพคนกระต่ายแบ่งอื่นนะ
ครับ คนอะไรมีความสุขกับอึกระต่าย
นี่ถ้าเกิดใครเลี้ยงกระต่ายจะรู้ว่าอึกระต่ายน่ารักเพราะมันจะเป็นก้อนเล็กๆแบบว่ากลมๆเล็ก
โอ้ยได้ท่าเต้นใหม่เลยอ่ะ
ๆอะไร
ถ้าแบ่งอื่นกระต่าย
ใช้ได้ใหม่เลยอ่ะ
น่ารักจริงๆ
เออ
พี่ก็เลี้ยงกระต่ายไม่เห็นจะน่ารักเลย
น่ารักเหมือนน่ารักเหมือนทั้งกระต่ายแล้วก็ทั้งอึกระต่ายด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ว่างๆฝากเก็บอึกระต่ายมาฝากกิ่งสักถุงนึงนะ
คือพี่กิ่งชอบเนาะ
แล้ว
น่ารักขนปุกปุย
ของพี่โดมนี่ต้องเป็นช้างเป็นอึหรือเปล่าหรืออะไร
เดี๋ยว ไม่เอาอันนั้นไม่น่ารักเท่าไหร่
พี่โดมว่าน่ารักเหมือน
น่า
พี่โดมแบบ
อะไร
รักน่ารักน่ารัก
ไหนพี่โดมน่ารักแบบไหน
แบบตัวเองอะ
ยังไงอะถ้าสมมติจะบอกใครสักคนว่าน่ารัก
อ๋อ
เฮ้ย
เหมือนเขาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเขาเลย
ตายแล้ว
เฮ้ยตัวเองน่ารักเหมือนเขาเลยอะ
เออ
เงี้ย
เขาจะดีใจหรือเปล่า
จบนะ ดีใจสิพี่ดิว
นี่ก็น่ารักจะตายนี่ไม่น่ารักตรงไหนอะ
น่ารักถูกน่าไปเลี้ยงมากถูกเลย
โอ้ยเลี้ยงไม่ไหวหรอก
เม็ดใหญ่ไหม
เดี๋ยว เราไม่คุยกันเรื่องอื่นแล้วนะ
โอเค
ข้ามกระต่ายไปแล้ว
พี่ตั้มล่ะ
เอาตรงนะตอนแรกจะบอกว่าน่ารักเหมือนเขานี่แหละพอพี่โดมเอาไปแล้วนี่นึกไม่ออกอะนะ น่ารักเหมือนอะไรดีวะ
เออ
ก็เปรียบแบบว่าน่ารักเหมือนสิวเขาแล้วกัน
เปรียบว่าน่ารักเหมือนสิวเขาละกัน
เดี๋ยวก่อน
น่ารักษาเอาไว้
สิวเขาน่ารักมากจริง
น่ารักษาให้หาย
น่ารักสิวเขาน่ารักแบบใสๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
อิว
คุณลองเปรียบสิครับผม
บางทีส่องแดดมีเลื่อมๆแบบว่าปิ้ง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 
คุณต้องมองบวกคนมีสิวต้องฟังไว้ตรงนี้ท้องฟ้าไร้ดาวนั้นจะสวยไหมหรือไม่
ไม่
เหมือนหน้าคนที่ไร้สิวและไร้ริ้วรอยมันจะดูไม่ดีทันทีมันต้องมีกันบ้างกระจุกกระจุกกระดิกกระจิกนิดนึง
มันคือธรรมชาติ
มันคือธรรมชาติ
อันนี้คือนิยามเองเนาะ
เนี่ย
คิดเองเออเองเนาะ
ท้องฟ้าไร้ดาว
เขาเรียกว่าปลอบ
อัน
ไม่ได้
ใจตัวเอง
นี้วันฟ้าเปิด
เนี่ย
เมฆไม่มีหมอกบังเลย
เขาเรียกว่าเดือนหงาย
วันฟ้าเปิด
มาชัดเชียว